สวัสดีครับนักเรียนมาพบกันกับครูแสงสูรย์นะครับในวิชาภาษาอังกฤษนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่อง My School Thing นะครับ My School Thing นะครับ ก็มี look at the picture and write the word นะครับนักเรียนก็ลองดูว่าอ่ะคำแรกนี่อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรนะครับนักเรียนก็เติมลงไปนะครับ เติมลงไปให้ครบนะครับ ก็ส่วนที่สองนะครับ match the picture and word นะครับ ก็โยงเส้นจับคู่กันนะครับว่าคำไหนคู่กับคู่กับรูปไหนนะครับ ไม่น่าจะยากใช่ไหมครับอ้อแล้วก็นักเรียนครับ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเลขที่ไม่ทราบนะครับ ลองถามกับคุณครูประจำชั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ชื่อชั้นเลขที่นะครับ ต้องเขียนให้เรียบร้อยนะครับ มีผลต่อการเขียนคะแนนให้นักเรียนนะครับโอเคครับสำหรับสัปดาห์นี้ในการอธิบายใบงานวิชาภาษาอังกฤษป .หนึ่ง ก็ขอจบการอธิบายใบงานแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ